วันนี้ที่จังหวัดชัยภูมิ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายภูมิสิทธิ์วังคีรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ญาติของร้อยตำรวจเอกธีรศักดิ์เครือคำ เจ้าหน้าที่ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรจะแนะ ที่บ้านน้ำวนหมู่หนึ่ง ตำบลช้างเผือก อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาสเมื่อ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บ้านเลขที่ สองร้อยสิบหก หมู่ ห้า ตำบลโนนกอก อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ ที่จังหวัดนครสวรรค์ นายชยันต์ ศิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ญาติของสิบตำรวจเอกปริวัติอุดม เจ้าหน้าที่ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรจะแนะ บริเวณบ้านน้ำวนหมู่หนึ่ง ตำบลช้างเผือก อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส เมื่อ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หมู่ สาม ตำบลปางสวรรค์ อำเภอชุมตาบง จังหวัดนครสวรรค์ นายพิรมนินทยาผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ดาบตำรวจวิเชียรจันทรัตน์เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน สี่สิบสี่ ขณะเดินทางกลับจากการปิดล้อมในพื้นที่อำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาส โดยเหตุเกิดบริเวณทางลงเขาดือราแปอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสเมื่อ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลยะลา อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนายไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของอาสาสมัครทหารพรานวัฒจักรพรหมนุ้ยกำลังพลซึ่งเสียชีวิตจากเหตุหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมประจำจังหวัดนราธิวาสและหน่วยปฏิบัติการต่างๆในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสปฏิบัติการลาดตระเวนพิสูจน์ทราบพื้นที่ป่าพรุบ้านหูแตยือลอตำบลตะปอยะอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาส ขณะเข้าปิดล้อมเกิดการปะทะกับกลุ่มผู้ก่อการร้ายทำให้อาสาสมัครทหารพรานวัฒจักรได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตขณะนำส่งโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บ้านเลขที่ แปดสิบสามทับหนึ่ง หมู่ที่ สาม ตำบลเคร่ง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช ทั้งนี้การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและญาติผู้เสียชีวิตอย่างหาที่สุดมิได้